สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงบ็อกเซอร์คุณผู้ชายนะคะตัวนี้เป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 500-550 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ 15-16 บาทค่ะ ตากล้องค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตหยิบกล้อง
มาดูค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ขอทุกมุมขอทุกมุม
อ่ะ
ดูค่ะยังไม่ไปไหนมาไหนนะตัวนี้น่าจะเป็นของโปโลตากล้องขาส่องให้พี่ทุกมุมหน่อยได้ไหมเดินอ้อมเลยเน้นย้ำคุณพี่จ๋าเป็นหมวดกางเกงบ็อกเซอร์คุณผู้ชายเนื้อผ้าณจุดนี้ณตอนนี้เราเจอเป็นเนื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
cotton มาเยอะมากเกือบประมาณ
ค่ะ
95-100% เลยก็ว่าได้
ค่ะ
สินค้ามี2กระสอบเท่านั้นมีกระสอบที่กำลังรีวิวแล้วเป็นกระสอบใหม่นะคะตัวนี้มาใหม่นะคะมาใหม่ของเพิ่งเข้าวันเสาร์ที่แล้ววันนี้เรามีโอกาสมารีวิวกับกางเกงบ็อกเซอร์คุณผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ เสาใช่ค่ะ บ็อกเซอร์ ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารวมมาเลยทั้งงาน USA ทั้งงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าจ๋ามีคะมาอยู่ในนี้เลยมีจำนวนจำกัดนะลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ CF เข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ยทำไมใหม่จัง
ใหม่จริง
ดูค่ะผ้าใหม่ผ้าเงามากดูค่ะใหม่เงามาเลยแล้วเป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนด้วยนะบ็อกเซอร์คุณผู้ชายใส่ข้างในใส่ลำลองใส่นอนใส่อยู่บ้านได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ได้หมด
แล้วเป็น A free size ค่ะคุณลูกค้าจ๋า A free size คนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์
ค่ะ
L ตัวนี้เป็นงานรวมข้อดีของงานรวมได้ทั้งแบรนด์รวมแล้วก็ได้ทั้งไซส์รวมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะฮาเน็ตมารัวๆเลยนะลูกค้าจะ3-4ตัวไปนี้เป็นฮาเน็ตมาเลยลูกค้าจะเป็นเนื้อผ้า cotton ด้วยนะคะขายง่ายขายแบบว่าได้กำไรงามเลยนะลูกค้าจะตัวนี้แบบว่าไป up ทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยเลยนะคะสวยเลยคุ้มเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราให้พนักงานหรือ
ฮาเน็ตค่ะ
เป็นก้อนๆเป็นชั้นๆให้เรานะคะไปต่อที่ค่ะการ์ตูนของเรามาเลยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอันนี้เราขออนุญาตเรียงการ์ตูน2ตัวนี้ประชันกันนิดนึง
ป๊า ด
ดูค่ะอันนี้ก็การ์ตูนต้นทุน 15 บาทค่ะราคา
ค่ะ
9,500 บาทค่ะคุณพี่จ๋า
ค่ะ
ป้าการ์ตูน
การ์ตูน
ประชันเลยขออีกสักหนึ่งตัวได้ไหม
ค่ะ หาการ์ตูนก่อนนะ
ขออีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้เป็นของโปโลนะคะเป็นโปโลนะคะขอประชัน
อันนี้ได้ไหม
ได้ไหมคะอันนี้เอานี้ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าต้นทุนหลักสิบ
ค่ะ
15 บาท
ค่ะ
16 บาท
ค่ะ
เน้นย้ำค่ะใหม่สะอาดใหม่สะอาดคุณภาพก็เกรดเอสินค้ามีจำนวนจำกัด
ค่ะ
F ได้ F นะ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ CF เข้ามาได้เลยลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดอย่างที่พี่แอลแจ้งและหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋านานๆทีมีเข้ามานะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายประจำอยู่แล้ว CF เข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตามหาหมวดนี้อยู่เน้นเป็นผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถ CF เข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะเรื่องลวดลายก็เน้นเป็น สกอตบางตาเล็กตาใหญ่มาเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่ใหม่จริงใหม่จริงสะอาดจริงคุณภาพเกรดเอจริงค่ะคุณลูกค้าจ๋าปลาคือใหม่งามแท้แท้ใหม่มากอ่ะดูค่ะ
ค่ะ งามจริงค่ะ
ดูค่ะใหม่สะอาดแต่ว่าแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนส่วนมากลูกค้าที่รับไปนะคะจะไปซักแล้วก็หมุนใส่กระดาษอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายตัว3ตัวร้อยตัวละ 69 79 หรือขึ้นไม้แขวนขายตัวละร้อยยังได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเวนขายค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคะมาจริงๆอ่ะต่อด้วยฮาเนตค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีพื้นมีมาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นลายสก๊อตแบบนี้มีมาสวยๆยั่วๆเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้วเอาไปจับเซตก็ได้แต่อยู่ในนี้ค่ะต้นทุนต่อตัว15
โปโลค่ะ
บาทเท่านั้นขาย35ค่ะ3ตัวร้อยขายตัว69 2ตัวร้อยได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าด้วยนะคะฟุตค่ะ
ได้ค่ะทอมมี่ค่ะ
ป้าทอมมี่ฟุตนะคะลูกค้าจะฮาเนตค่ะลูกค้าจะคือมีคะมาอยู่ในนี้เลยนะ
ได้ค่ะ
แนะนำค่ะ 9,500 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ
ฮาเนตค่ะ
อันนี้จะเป็นลายตั้งแบบนี้หรือว่าจะเป็น สีโทนลายเรียบๆแบบนี้นะคะเป็นของคาเวนคายนะสวยเลยอ่ะ
ค่ะฟุตค่ะ
ใหม่สะอาดค่ะคุณลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดนะคะสนใจ CF ด่วนๆได้ตามรีวิวนี้เลยคุณพี่คะเราอยากให้เอาคนเดียวเลยได้
ได้
เพราะว่ามีกระสอบรีวิวนี้แล้วก็เป็นลูกใหม่มาใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะกับหมวกกางเกงบ็อกเซอร์คุณผู้ชายนะคุณลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ ค่ะ
9,500 บาทเท่านั้นต้นทุน
15 บาท
15 บาทป้า15 บาทเท่านั้นค่ะ
ฮาเนตค่ะอุ๊ยประชันกับพี่แอลได้ไหมตัวนี้ลูกค้าจ๋าคือถามหาลายอะไรมีมาอยู่ในนี้หมดเลยสีพื้นลายกระตงการ์ตูนนะคะลายสกอตมีมานะคะฮาเนตจ้า คุ้มๆยั่วๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถ CF ได้เลย เช็คสินค้าจริงก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเข้ามาดูสินค้านั่งก่อน หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะ
ได้ค่ะคาเวนคายค่ะ
ฮาเนตจ้า ฮาเน็ตค่ะลูกค้าจ๋าป๊าด
ใหม่มาก
ใหม่จริงค่ะ
การ์ตูนมีมาหมดค่ะ
มีค่ะ
ลายแบบโอ้เรียบๆลายสกอตมาหมดค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทั้ง7ท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ป้า
ใช่ค่ะ
ดไปต่อแบรนด์ก็รัวนะลูกค้าจ๋าแบรนด์รัวๆกันเลยนะคะเราหยิบขึ้นมานี่พนักงานของเรานี่ส่วนมากนะลวดลายเราได้แบบประมาณการไม่ต่างกันแต่ว่าเรื่องแบรนด์นะคะให้แบบหาแบรนด์ให้ลูกค้าที่แบบว่าอยากเจอเยอะๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้อันนี้แบรนด์เราไม่ได้การันตีนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอนาวีค่ะป๊าดลายการ์ตูนแบบนี้ค่ะ น่ารักน่ารักเลย
American Eagle ค่ะคุณลูกค้าจาก
ค่ะ
American Eagle นะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องแบรนด์ไม่พักเลยนะลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าเอาไปคัดแยกได้นะคะ ถ้าเป็นงานแบรนด์นะคะ อัพทำราคาได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าไปจับเซตกันได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ฟุตจ้า
รัวมากสำหรับเรื่องแบรนด์ก็รัวสำหรับเรื่องคุณภาพก็เกรด
ค่ะ
A
ค่ะ
ราคาถือว่าประหยัดแจ้งนิดนึงค่ะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่ 22 แล้วเหลือไม่กี่วันนะคะก็สิ้นเดือนแล้วนะคะอย่าลืมใช้สิทธิโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราอย่าลืมค่ะคุณลูกค้าจ๋าโปรดีๆนะคะ10 รายการบางรายการยังพอมีบางรายการหมดแล้วก็มีค่ะคุณลูกค้าจ๋าแจ้งไว้ด้วยนะคะสินค้าของเรานะคะมีจำนวนจำกัดสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสนใจรายการไหนสนใจแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลูกค้าจะหน้า Facebook ของเรานะคะ สามารถ add ไลน์ได้เบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะคะ ลูกค้าจะนำไป add ไลน์ได้เลย หรือจะทัก inbox หาแอดมินเราก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะไม่
ใหม่จริงค่ะ
สะอาดเลยค่ะใหม่มาก
ค่ะ
ใหม่สะอาดนะคะแทบจะไม่ต้องซักเลยบางตัวแทบจะขึ้นไม้แขวนขายได้เลยไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุดคุณลูกค้าจ๋าขายได้เลยแต่แนะนำเอาไปรีดเนาะเอาไปรีดนิดนึงนะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นลายลายต่างๆนะคะลวดลายต่างๆเป็นแบรนด์แบบนี้ค่ะลูกค้าจะไปจับเซตกันได้นะไปจับเซตเป็นลายสก๊อตได้ลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเซตการ์ตูนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะน่ารักจริง
อุ้ยน่ารักมาก อ่ะประชัน
ค่ะ
นะคะขออนุญาตประชัน2ตัวนี้น่ารักมาเลยอูดูค่ะคุณลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยเลย
ลายการ์ตูนมีมาหมดความสวยไม่ได้แผ่วลงเลยราคาต้นทุนต่อชิ้นทำไมคุ้มจริงๆ
ค่ะ ค่ะ คุ้มสุด
15 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
15 บาทเท่านั้นค่ะสนใจแอปด่วนๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ F ได้เลยค่ะลูกค้าจากสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าจะสามารถ CF ได้เลยหลากหลายช่องทางเลยค่ะลูกค้าจะ F เป็นผ่านหน้าไลน์นี้ก็ได้นะคะหรือจะ F ย้อนหลังก็ได้นะคะ
ได้ค่ะถือว่า
อโปโรจ้า
ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
จะ F ตอนไหนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าสินค้าของเราบางรายการอัปเดตแทบไม่ทันนะคะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าไปเร็วมาก
ค่ะ ฮอลิเตอร์ค่ะ
สต็อกของเราค่อนข้างไปเร็วแต่ถ้าสนใจนะตอนไลฟ์สดนะตอนนี้ก็สามารถ CF ได้เลยค่ะได้ตามรีวิวนี้นะค
ค่ะ ค่ ทรานซิสเตอร์ลายฮาวายค่ะลูกค้าจ๋าป้าสวยจริงๆลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อนะคะต้นทุนเพียง15 บาทต่อตัวเท่านั้นสามารถแบบว่าลูกค้าจ๋า up ทำราคาได้ที่หลากหลายเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยเนาะ
สวยจริงค่ะ
ไม่ใหม่แล้วเอวของเขาเป็นเอว free size นะคะสามารถใช้งานด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ
คนไซส์ S ใส่ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาประชันกันนิดนึงลูกค้าจ๋าสีน้ำเงินกับสีแดงสวยเลยพร้อมขายเลยค่ะลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจะมีสินค้าไม่เยอะนะขายประจำอยู่แล้วนะคะแนะนำค่ะ
ใช่ค่ะ
อเมริกันAbercrombie ค่ะ
สวยเลยอ่ะ
สวยจริงเป็นลายหยดน้ำ
ได้หมดเลยอ่ะ ดูค่ะใหม่สะอาดแล้วเนื้อผ้าของเขาเป็นเนื้อผ้า
ค่ะ
cotton ด้วยใส่ง่ายนะคะใส่ลำลองได้เลยคุณผู้ชายบางท่านไม่สะดวกใส่เป็นกกนด้านในเราก็ใส่เป็นบ็อกเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยก็ได้ไปถึงก่อนใส่กางเกงนะคะคุณลูกค้าจ๋าแล้วแต่สะดวกนะหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเป็นกกนนะคะกกนงานผู้ชายของเราก็มีนะคะมีตั้งแต่ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่เช็คราคาพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีค่ะ ได้เลยค่ะป๊าดแบน
ด้านหลังของเราค่ะตากล้องค่ะเข้ามาเป็นมัดๆชันๆดูก้อนใหม่มาก ใหม่มากดูค่ะดูก้อนแต่ละก้อนคือใหม่สะอาดเลยดูค่ะแต่ละก้อนคือสดแจ่มมากเข้ามาเป็นก้อนๆมัดมาเชือกฟางมาอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าความใหม่ความสะอาดของเราไม่แผ่วเลยอ่ะใหม่มากสะอาดมากแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
free size นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะอ่ะไปลวดลายแล้วไปต่อสีพื้นแบบนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นสีพื้นก็สวยนะใหม่ด้วยสะอาดด้วยค่ะเรื่องไซส์ก็คะมาเลยนะคะลูกค้าจะบางตัวนะคะขอบางตัวเป็นไซส์ยางยืดแบบนี้แต่ขอแนะนำเป็นตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L เลยนะคะ
ใช่ค่ะดูค่ะใหม่เลยสกอตแบบนี้น่ารักเนาะได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ขายกกนมือหนึ่ง หรือคุณผู้ชายนะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่เป็นคุณผู้ชายนำไปขาย
ค่ะ
บางท่านไม่รู้จะขายอะไรนะแต่ว่ารายการนี้คือขายได้เลย
ได้เลยค่ะ
ไม่กล้าขายเป็นแสกเป็นเดทนะคะอยากขายเป็นเฉพาะของตัวเองเลยก็เอาบ็อกเซอร์ตัวนี้ไปขายก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
หมุนหมุนหมุนใส่กระดาษนะคะหรือเป็นพลาสติกก็ได้นะคะขาย3ตัวร้อยก็ได้
ได้ค่ะ
นะคะหรือว่าจะขาย35หรือจะขึ้นไม้แขวน5969ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแต่ว่าช่องทางทุกวันนี้เยอะนะคุณลูกค้าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ ใช่ ค่ะออนไลน์ก็ได้หรือมีหน้าร้านอยู่แล้วก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะหมวดนี้เป็นบ็อกเซอร์คุณผู้ชายนะคะบางตัวคุณผู้หญิงใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าใส่ด้วยกันได้
ได
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเอว
้
free size นะคะใส่ลำลองใส่ด้านในก็ได้นะคะใส่สบายสบายอะค่ะสั้น
ค่ะอุ้ยบานาน่าค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่อยู่บ้านได้เลย
ค่ะ ได
ชิลๆได้เลยค่ะอันนี้เป็นรูปคล้ายๆกับฮาวายนะคะเป็นรูปต้นมะพร้าวกับรูปรถนะคะหรือว่าจะเป็นลายคล้ายๆกับแฟชั่นน่ารักน่ารักจุดๆแบบนี้ก็มีนะคะแบรนด์ก็ถือว่าหลากหลาย
้ Uniqlo ค่ะ อุ้ยสวยเลย ค่ะ หลากหลายจริงค่ะ
ถ้าให้ไล่แบรนด์ตอนนี้ไล่ไม่หมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าแบรนด์เราแบบว่าเยอะจริง
เยอะมาก
แล้วก็หลากหลายเลยนะคะแบรนด์ดีแบรนด์ดังทั้งนั้นแบรนด์ที่บ้านเรารู้จักนะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะอันนี้เป็นของโอนาวีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาฮาเน็ตจ้า พลาดไม่ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าฮาเนตฟุตนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีค้ามาเลยโอนาวีทอมมี่นะคะ ลูกค้าจ๋า Abercrombie ก็มีมา สวยๆยั่วๆคุ้มๆเลยค่ะ Burberry อีกสักตัวจ้า
โอ้โห แบรนด์ไม่พักไม่ว่าค่ะไปต่อไปต่อเราขอไร้นี้ยาวๆสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่
ค่ะ อุ้ย คาเวนคาย
ดูตามไลฟ์นี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าดูตามไลฟ์นี้ดูตามคลิปนี้ได้เลย
ค่ะ ได้เลย ได้เลย
ผ่านไหม ผ่านไม่ผ่านสามารถ save ได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดนะคะ
ค่ะ ทอมมี่ค่ะ ป้าพี่แอลทอมมี่ Abercrombie Calvin Klein เรียงกันมาเลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆ ต้นทุนอยู่ในนี้ 15 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อโนติก้าค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊า ดใหม่ใหม่แห้ง
ค่ะ
ใหม่ดูค่ะไม่สะอาด เอาไปซื้อหารกันใส่เองก็ยังคุ้มเด้คุณลูกค้าจ๋าคุ้มเลยแต่ว่าจะมีเป็นเนื้อยืดสไตล์แบบนี้นะคะอาจจะมีติดมาบ้างนะคะคุณลูกค้าจ๋าเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากที่เนื้อผ้าที่เราเจอก็จะเป็นเนื้อผ้าคัตตอนนะคะใส่ง่ายใส่สบายนะคะแต่ว่าแนะนำเวลาเอาไปขายคุณลูกค้าท่านไหนที่เอาไปต่อแนะนำรีดเท่านั้นอีวิติงธนบัตรนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
รีดเท่านั้นโปเลยถ้ารีดขึ้นมาเนื้อผ้าจะใหม่จะเงาจะเงาแล้วขอพนักงานท่านหนึ่งเอาไปรีดก่อน
ค่ะเอาไปรีดให้ลูกค้าดูเลยใช่ไหม
ให้ลูกค้า หยอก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 ดูค่ะคุณลูกค้าจ๋าถ้ารีดขึ้นมาจะเรียบสวยมากนะคะ
อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยไม่พักเลยช่วงพี่แอลพูดก็แบนรัวเลยค่ะ
ไม่พักค่ะ ไปค่ะ
แบนรัวๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ไปต่อเลย
ลูกค้าจ๋าทั้งสีพื้นทั้งลายนะคะลวดลายต่างๆนะคะ มีมาอยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋า 9,500 บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ ขายอยู่แล้วนะคะ เล่นอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถ เอาไปอัพทำราคาได้นะค่ะ
ใช ค่ะใหม่มากค่ะ
ปาด
คุณลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะอาฮาเน็ตค่ะ ปาดเรื่องแบรนด์ไม่พักจริงๆค่ะ ลูกค้าจะอาฮาเน็ตอีกสักตัวค่ะ ลูกค้า จ๋า
American Eagle ค่ะคุณลูกค้าจ๋า American Eagle นะคะ
ปาด ค่ะ ใช่ค่ะ
ป๊า ดใหม่แห้ง
ค่ะ
ใหม่เนาะแก๊ปจ้า
ของนี้เป็นฟุตค่ะ
ป๊าดตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะคุณลูกค้าจ๋าพลาดไม่ได้ก็คือเป็นแบรนด์ของ Hanes นะคะจะเยอะๆนิดนึงนะไปต่อที่แบรนด์ของ
ฮาเน็ตค่ะ
Hanes จ้า
ใช่ค่ะปาด
อุ้ยอัน Banana ค่ะ
บานาน่าค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าบอกว่าทำไมแบรนด์รัวจัง
ค่ะ
คุณภาพเราว่าคุ้มนะเจอแบรนด์ไปนะคุณลูกค้าจ๋าแบรนด์เรารัวกว่านะ
ค่ะ
แบรนด์เราเยอะมากนะแต่ว่า
เยอะจริงๆ
เรื่องแท้ไม่แท้นี้เราไม่ได้การันตีบานาน่าจ้า
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นนะ แต่ถ้าเป็นแบรนด์ดีๆแบรนด์เด็ดๆนะคะ สามารถอัพทำราคาได้ที่แตกต่างได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะคาวันคา
ค่ะ ป๊าด
แบรนด์รัวแบรนด์รัวแบรนด์รัวเฮอร์เน็ตค่ะ
ค่ะ
เฮอร์เน็ตจ้า
ค่ะ
รัวต่อเลยค่ะสำหรับเรื่องแบรนด์ของเรานะคะคุณลูกค้าจะ F ได้ F อย่ารอซาอย่ารอซานะคะ
ใช่ค่ะ Brooks Brothers จ้า งาน Brooks Brothers ของเราก็มีมาอยู่ในนี้นะ ลูกค้าจ๋า American Eagle ค่ะ ลูกค้าจ๋า American Eagle ลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่ะ ไปต่อกันที่แบรนด์ Stanford ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ Stanford นะคะป๊าดคุ้มจริงๆ
American Eagle ค่ะคุณลูกค้าจ๋า
ป๊าดค่ะ
ไปต่อเรื่องแบรนด์ค่ะ
Uniqlo จ้า
โอ้ขอสลับกันบ้างนะเพราะว่าแบรนด์รัวเดี๋ยวเวลาเราหมดก่อนไปต่อที่โปโล
ค่ะ
โปโลค่ะคุณลูกค้าจับโปโล Ralph Lauren นะคะ
อ่ะ American Eagle ค่ะ
บ้านแบรนด์ไม่หยุดสนใจ CF ด่วนๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าไปต่อที่แบรนด์ของเราโปโลจ้า
อา Calvin Klein จ้า
เฮอร์เน็ตค่ะ
ป๊า
ป้า
ด
ดแบรนด์อุ้ยไปต่อที่ทอมมี่ค่ะ
อ่า
ทอมมี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ต่อด้วย Hanes ค่ะ ลูกค้าจ๋าลวดลายต่างๆ มีแบบว่าลูกค้าที่ชอบนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้สามารถ CF ได้เลยได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะอาฟุตจ้า
ได้ค่ะ ไปต่อที่แบรนด์รัวๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยเลย
อันนี้เป็นแบรนด์ของแจ็คนะคะ ลูกค้าจะอาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของเขานะคะ ลูกค้าจ๋า <laughs> อ่ะต่อด้วย Hanes ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นมูจิค่ะ
อ่ะสวยเลยค่ะ
สวยจริง
สีฟ้า สกอตการ์ตูนไม่การ์ตูนลวดลายมาหมดค่ะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆอยู่ในนี้มีทุกอย่างนะคะสนใจก็
ค่ะ ค่ะ Hanes ค่ะ
CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็น Hanes รัวๆเลย ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นเซต Hanes ไปเลย ลูกค้าเอาไปจับเซตแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน 15 บาทเท่านั้นกระสอบนี้ 9,500 บาทนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะป้าสวยเลยอ่ะ
ค่ะ
สวยเลย
สวยจริง
โดนเลยได้เลยประหยัดจริงคุณภาพก็คุ้มนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาก็คุ้ม
คุ้มค่ะ
คุณภาพก็เกรด A นะคะ CF ได้
ค่ะ
CF นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขออนุญาตทวนรายการค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้นะคะเป็นหมวดตัวนี้เป็นของทอมมี่นะคะตัวนี้เป็นของ American Eagle นะคะคุณลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนรายการสำหรับหมวดนี้ค่ะเป็นหมวดกางเกงบ็อกเซอร์คุณผู้ชายนะตัวนี้เป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อต SP เป็นสินค้าของทางบริษัทบัค
IT ค่ะ งานไอทีค่ะ
เป็นงาน IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
อืม
9,500 บาทนะคะน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะคุณลูกค้าจ๋า 500-550 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการ 15 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทาง คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ